สวัสดีค่ะ มื้อนี้รับบทเป็นแอดมิน <laughs> รับบทยูทูบเบอร์
ร้านนวดเหรอ นี่ก่อน
ฮะ
ร้านนวด
โอ้ยพักเลยค่ะร้านนวดนี่ละเจ็บคิง
เปิดละเจ็บ
<laughs> เก้าอี้นวดบ่ได้แต่ว่าร้านนวดนี่เจ็บคิงแท้ๆ
บ่ได้เงินผมเสีย เขา คืนนี้หรอ ไม่อันนี้เป็นห้องพักหรือเปล่า แมนวน ห้องพัก พูดเลย
จะนวดทั้งคืนเลยไหมล่ะพี่เปา
นี่เพลงยก
นี่ไง เออตรงนี้ลำบาก
ไปใส่
แต่จะให้เราอยู่สามคนข้างล่างมันเป็นระบบบริษัท จะสามรู้ไหม รู้รู้อยู่แล้วนี่
ฮะ
รูปแบบเลย
ถ้าตะแรงภูอยู่นะ แรงเดี๋ยวนะ
จะเอาหม้องใด
เอาไปลงของกลางซอยคือมันเองแล้วว่า
เย่หรอเปิดเพื่อของก็ได้
โอ้ย
เพชรเกษม 69
เดี๋ยวเราหอกระทานแล้วกูไปนอนรถบัสหรอกด้วยจ่ายเงิน700อ๋อมันเสียดายเงิน700แล้วอยู่
<laughs> พี่ปอจะได้เงิน700แต่ว่าวันเปิดห้องไป800เลยนะ <laughs>
เป็นไง เอาไงว่าฉันเราไม่ได้ห่วงตัวเองเลยฉันห่วงลูกโทษ ฉันนี่นอนอยู่น้ำมูกอะไรเด้
เขา เชื่ออยู่
ที่ตั้งใจมาก ลำบากอยู่แล้วบ่ได้ ซีเรียส
เพื่อนผู้ใดเพื่อนยีด้วยสตาร์หรือเปล่าเอาวะเนี่ย
นี่เป็นบ้านของเรา
ถามว่าซีเรียสนำหม้องนอนบ่หนูซีเรียสนำหม้องอาบน้ำ
ก็เฮ็ดเพื่อนอะไรบ่พี่
<laughs> คิดยากแต่นำหม้องอาบน้ำนี่แหละ
งามเฮียง เพื่อนงามเฮียง
บ้านอันนี้แกงบ้าน นี่
มา
ดารา
ดาราหรือเปล่าเขา
ขอ
เด่นเด้จ้ะแม่
เนาะขอเป็นละครนอนแต่ว่า
โอ้ย
สามขั้นเลยตื่นเลย
เบิ่งแต่ประตูเขาเฮ็ดประตูนี่ค่ะ
ตื่นสามขั้น
ซอย จะขายตัว
โอ้ย
นี่ทางซอย เพราะว่า เขาบอกว่ามีเกสต์เฮาส์อยู่ตรงกลางซอยไม่รู้ใช่ไหม
ตรงไหนอ่ะ
เกสต์เฮาส์ เนี่ยเลยต้นไม้ใหญ่ไปเนี่ยแล้วก็อยู่ซ้าย
คืนเท่าไหร่ฮะรู้ไหม
ฮะ ฮะ
คืนประมาณเท่าไหร่
300 กว่าบาทมั้ง ไม่แพง
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนเย็นไปดูสาวน้อยนะคะ ตอนเย็นไปดูสาวน้อยนะคะ
ค่ะ
<laughs>
อ๋อมาดูสาวน้อยกัน
มาเล่นค่ะ
เอา
โอ้ย
ไปไปไหน ไหนอ่ะ เลยก็
เห็นไปพี่เป่า
อ๋อนี่
โอ้ย ปวดแขน
เลย ทีนี้แกบอกว่าเลยต้ม
ทะเด
ก็จะถึง ตรงไหนอ่ะ ถ้าไปดูคนนี้ นี่ไป แล้วก็เดินมา แต่มันไม่มีทางเข้าเลย เราก็เดินมา
โอ้
ดีกว่า
โอ้ ตายแล้ว
แต่นั้น
ตายแล้วตายแล้ว
เขาบอกว่าเลยต้มมาไม่นี้ นู่นต้นต้นต้น
ฮึ
นี่ไงตรงที่มีโคมไฟหรือเปล่า
ฮอดไปนี่พี่เป่า
ไปแล้ว อกทอง อกทองนี่ อกทองอกทองอกทองนะ
ปวดแขนกระปู
นี่ไง ห้องพักที่โอ้นี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไง ป้ายมันจางไหม
คือเหลียวเห็น
ป้ายมันจางแล้ว
โอ้ฮันเตีย
ไปเอาน้ำปลามาให้มันหน่อย 19 บาทเหรอ ไปเอาน้ำปลามาให้หน่อย เอาไม่เคยเห็นพวกคุณได้ถอด เอาน้ำปลามาให้หน่อยจ้า นะเอาข้าวห่อจ้า นี่ไงห้อง เดี๋ยวก็มอง ที่ก็มา ก็มอง100รายวัน รายวัน350 โอเคเลยหลัง6 โมงเย็น หลัง6 โมง
เออ <laughs>
เลิกเลิกเลิกมาก
ได้ไหมอ่ะ เออ
บอกห้องพักหน่อยค่ะ เลิกมาก
แต่ว่าก็เดินไกลอยู่นะ
เขาเป็นอย่าง นึกว่าพักนึกว่าก็เจ๊กลอยบ่
ก็ดีกว่าอยู่
เอามึงก็บอกว่าเอาแค่อาบน้ำเราเลยเดี๋ยวไปอาบน้ำ
<laughs> เออ
ติดต่อห้องพักหน่อยค่ะ เอาไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงไหนอ่ะ
ตัวพี่บาง
<laughs>
บอกว่าเจ๊ก ไม่มีสวัสดีค่ะ
ใช่ล่ะ
ใส่คนน่ะ
ไม่มีคนอยู่ค่ะ โคค่ะ ไม่มีของ
ไม่มีโครง
ช่องได้นั่น
ส่องบ่กึม
โอ้ย กล่องมาเพื่อนบอก
เอาไหม <laughs>
ขอรู้ห้อง
มือมันไปถือวังนี้แหม
จ้าดอก
ปวดแขนน่ะ
ขอรู้ห้องแป๊บนึงนะ ขอแอบดู
เตียงเดียว ก็ใหญ่อยู่นะ กระสูงอยู่ดิ
เตียงใหญ่อยู่นะ
เลิศ
เตียงสองสันเตียงสองสัน
เฮ้อ
เตียงสองสัน ไม่นอนพี่เป้า เตียงสองสันไม่นอน ปวดคอ
ค่าบริการห้องพัก
ไม่ใช่ปวดคอต้องปวดไหล่เนี่ย
นี่ไง ระหว่าง10 โมงเช้า
อืม ตอนกี่โมง
อ๋อ6 โมงเช้า ถึงเที่ยงของอีกวัน500
เอาเหรอ
ก็แสดงว่า เรา
ของพรุ่งนี้ 500
ต้องจ่าย 500
แล้วเราก็จะกลับมาอาบน้ำได้
ใช่
ใช่
เลิศโอเคเอา500
ก็500ไง
ก็นั่นเลย
ระหว่างวางชั่วโมง10 ชั่วโมง310 บาท
คือเฮียง
ฮะ
เข้า10 ชั่วโมงนะ
ระหว่าง
อ๋อ
ระหว่างวัน10 ชั่วโมงอ่ะ
อุ้ย
ระหว่างวัน
ถูกอยู่นะ
ไม่ต้องถึงเที่ยงพรุ่งนี้ก็จะ500ดีกว่าใช่ไหมล่ะ
อืม
พอ10 ชั่วโมงจากไปจากโมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็เท่าใดล่ะ
กี่โมงอ่ะ
หกอุ้ย ก็6 โมงหนึ่ง
ตอนนี้ปวดเยี่ยวมากเลย
ตอนนี้6 โมง
6:16
6 โมง 6 โมงก็ถึงเที่ยงอีกวันก็500
ค้างหรือว่ายังไง
ก็ ว่าจะอยู่ถึง ก็ เหมือนค้างเลย10
ค้างคืนเดี๋ยวเนาะ
ค้างคืน500ใช่ไหม อยู่แค่นี้ได้ไหม
ต้องคิดเพิ่ม
เพิ่มเท่าไหร่
100เพิ่ม
เงิน100ใช่ไหมโอเค
โอเคค่ะ
งั้นขอหมอนกับผ้าห่มได้ไหม
สแกน
600
เงินสดมีไหมอ่ะ
มีอยู่
นี่ในกระเป๋าเนี่ย
ไม่ฉันจ่ายเอง
ไม่เต็มจนหมดเลย
พี่ปออยู่ในนี้ ในนี้ไหมนี่
เราเดินมานะเนี่ย
นี่มันมีใบพันอยู่นี่จกเอา
ลงทุนเดินมาเลยนะเนี่ย
ใบพัน ลุงเมื่อคืนนี้แม่น้อยเอาอันไปแลกเงินแม่น้อยเพิ่นเอาให้
เขาลงทุนยังเนาะเปิดรีสอร์ทเพื่อสิมาเบิ่งสาวน้อยเนาะ เอา
<laughs> เอายายรถวางหันนี่ดิ ยายวินว่าจะมาดูสาวน้อยเหรอวะสัน
เออ
<laughs>
แต่จริงๆอ่ะอยู่ไม่ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้หรอก ถ้าอันนี้แสดงเสร็จ ก็คือ
มาอาบน้ำแล้วก็ออก
มาอาบน้ำแล้วก็ไป
อาบน้ำแล้วก็เสร็จ
เลย
มันถึง10 ชั่วโมงไหมล่ะ
ถึง
และ
ถึงบ่
ถึง
7 8 9
ก็วันก็ฮอด6 โมงนี่ก็12 ชั่วโมงแล้ว
2 3 4 5 6
เออ มันฮอดก่อนอยู่
เบอร์6ไปค่ะขอหมอนกับผ้าห่มได้ไหม
เบอร์3
ขอหมอนกับผ้าห่มหน่อยนะได้ไหม
เพิ่มต้องคิดนะ20 บาทเพิ่มผืนนึงเพราะปกติค้างเขาให้ผืนเดียว
โอเคค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าเอาเพิ่มก็อีก20 บาทจ่ายที่บ้านได้เลย
อย่าอย่า
ค่ะค่ะ
อย่าอย่า
น้องน้องเบอร์3
ขอหมอนน้ำเด้อ
<laughs>
พวกพี่ไม่ได้เอาอะไรมา
ผ้าห่มผืนนึงแล้วก็
หมอน
เขาคิดตังค์
หมอนด้วยนะคะ
เขาให้ตังค์
ขอหมอนด้วยนะ
เพิ่มผืนนึงเขาค้างนะเพิ่มผืนนึงแล้วก็ ผืนนึงปกติอยู่แล้วอ่ะเอามาสองผืน ซื้อผืนนึง
หมอนด้วยนะคะพี่
มารยาทเนาะ
<laughs>
อะไรนะไม่ มารยาทดี
นี่ห้องกว้างดีเป็นตาตีลังกาเลยแท้
โอ้ย กีฬาตี
ไล่ไล่อยู่ไล่อยู่
ตอนนี้เคลียร์ก่อนเก็บทิ้ง
<laughs> นี่แหละ
ถึงว่าตีฮักกายกัน
ไล่ไล่ไล่
อ๋อ
เขาไปนอนนุ่งสันเขาว่าให้เขาเปรียบดี
แม่น
โรงแรมใหญ่ครับเขาให้บังคับเขา อันนี้มันอารมณ์อร่อยได้เพราะมันเป็นรีสอร์ท
สลาว เอาเงินทอนเหรอติ
ยัง แล้วเขาเอามาให้
โอเซ
คันเขาบอกคิดว่าเขาสิมาอาบน้ำนะเขาก็สิเปิดตัวนี้ ถูกป่ะ
ใช่ ใช่
310 บาท
ก็เผื่อมาอาบน้ำตอนงานเลิกด้วย
ได้จะมาอาบน้ำ
ห้องกว้างดี
โอเคพี่น้องสวัสดีละคลิปนี้เด้อ
เฮ้ย
ใส่ให้เป็น20ใช่ไหม เอาเนื้อตั้งโทษอะไร
มันก็จะไม่ทอนมาให้เราอยู่หรอ
อันนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ 20 โอเคครับ
20 บาท
แล้วก็ตังทอง เขายังไม่มาทองตังเลย
อ๋อ
เขาต้องไม่หมอนให้เอง
เชื่อซอเอ้า
เอา
ไม่มีหมอนเหรอ
แม่ แม่มีหมอนไหมอ่ะ มีหมอนให้อีกไหม หมอน
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
มีหมอนให้อีก
ฝากไว้แค่นี้นะคะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย โอ้ย <laughs>